ควายธนู วัวธนู เป็นเครื่องรางตามความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์ ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านาน ทำให้ความเชื่อเรื่องนี้มีอยู่ในทุกๆภาคของประเทศไทย เชื่อว่าควายธนูเป็นเหมือนกับเครื่องรางที่สามารถพกติดตัวได้ เป็นสัตว์อาคมที่สามารถใช้เฝ้าบ้าน ไร่นา ใช้ทำน้ำมนต์ปะพรมสิ่งของให้ขายดี และยังใช้งานได้อีกมากมายตามประสงค์ของผู้เป็นนาย มีฤทธิ์ถึงขั้นทำร้าย สั่งสังหารคู่อริผู้เป็นนาย แต่อาจใช้ไม่ได้ผลกับคนที่มีคาถาอาคมแข็งแกร่งมากกว่า ทำให้ควายธนูจึงกลายมาเป็นสิ่งหนึ่งในของขลังสุดลี้ลับ ที่ทำให้คนสมัยก่อนหวาดกลัวกันอย่างมากเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันก็เชื่อว่าควายธนูเป็นสิ่งที่ปลุกเสกที่มีฤทธิ์ หากมีฤทธิ์มากพอจะสามารถสงบเสือสมิงได้เลยทีเดียว ในสมัยโบราณการรบนั้นมันก็จะมีวิชาธนูที่เราใช้ธนูยิงต่อสู้กัน สิ่งนั้นเรียกว่าศาสตร์การยิงธนู ซึ่งอันนั้นเรียกว่าธนูแบบมือ แต่ก็มีอีกศาสตร์หนึ่งคือการใช้จิตยิงแทนธนู ซึ่งอันนั้นจะเรียกว่าธนูเวท และแล้วก็ถูกนำมาล้อมรวมกันกับโคกระบือ และธนูเวท หากปั้นรูปควายก็จะเรียกว่าควายธนู หากปั้นรูปวัวก็จะเรียกว่าวัวธนู จากต้นกำเนิดในข้างต้นทำให้เชื่อกันว่าควายธนู เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างความเชื่อด้านไสยศาสตร์ และสังคมเกษตรกรรม เนื่องจากควายในสมัยก่อนเป็นสัตว์ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขของชาวนา จนกลายมาเป็นความผูกพันอันลึกซึ้ง และจัดให้ควายธนูเป็นผี หรือวิญญาณประเภทหนึ่ง และในยุคนั้นควายเองก็ยังเป็นพาหนะชนิดหนึ่งที่ใช้ขี่ในการสู้รบด้วย จริงๆแล้วมันก็ยังมีอีกความเชื่อหนึ่ง คือในยุคนั้นมีการนำลูกธนูมาเป่าคาถาทำให้ลูกธนูวิ่งเร็ว จึงเป็นที่มาของคำว่าควายธนู หรือเป็นควายที่มีเขาโค้งยาวสวยงามดุจคันศร นี่ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่เป็นที่มาของคำว่าควายธนูเช่นกัน ในยุคแรกควายธนูนิยมนำไม้ไผ่มาสานเป็นโครงควาย พร้อมกับเป่ามนต์คาถาเพื่อปลุกเสก การปลุกเสกควายธนูโดยพื้นฐานแล้วควายธนูน่ะมันคือหุ่นพยนต์ประเภทหนึ่ง นิยมขึ้นรูปเป็นรูปสัตว์สี่เท้า มีร่างกายกำยำแข็งแรงอย่างเช่นควาย วัว โคถึก และกระทิงโทน ในบางครั้งอาจมีการขึ้นรูปร่างเป็นมนุษย์เช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าควายธนูเป็นหนึ่งในหุ่นพยนต์ สามารถสร้างจากวัสดุได้หลากหลายแบบ แต่ที่ได้รับความนิยมมีดังต่อไปนี้ ควายธนูทองแดง เป็นวัสดุที่สร้างมาจากโลหะอาถรรพ์ เช่นเอาตะปูตรึงโลงศพ ทองแดงเถื่อน ดีบุก ทองขวานฟ้า เงินปากผี และอื่นๆอีกมากมายนำมาหลอมเข้าด้วยกัน แล้วลงอักขระตามตำราเป็นควายธนูชั้นหนึ่งที่มีฤทธิ์มากที่สุด ควายธนูขี้ผึ้ง ควายธนูที่มีฤทธิ์รองลงมาอยู่อันดับสองนิยมทำจากขี้ผึ้ง ปิดหน้าผีตายโหง ผีตายท้องกลม ผสมด้วยผมผีพราย ผมผีที่จมน้ำตาย นำมาเผาไหม้ไฟแล้วบดเป็นผง ผสมเข้ากับเถ้าเจ็ดป่าช้า แล้วนำไปคลุกกับขี้ผึ้ง ปั้นขึ้นเป็นรูปควายธนู แล้วเสกด้วยอาการ 32 บางตำราให้ปั้นคนเลี้ยงเพิ่มไปด้วย1คน ควายธนูไม้ไผ่สาน ควายธนูชั้นที่3 นิยมปลุกเสกขึ้นมาใช้ชั่วคราวในยามฉุกเฉิน โดยใช้ไม้ไผ่ที่ขึ้นคล่อมขวางทาง กั้นหายใจแล้วตัดพร้อมกับท่องนะโมตัสสะให้ขาดในครั้งเดียว แล้วนำมาสานให้เป็นรูปหัวควาย ควายธนูขี้คลั่น ควายธนูสายอาถรรพ์ที่มีวิธีการสร้างค่อนข้างยุ่งยาก เริ่มจากการนำไม้มาสร้างเป็นโครง โดยต้องเป็นไม้ที่สัปเหร่อใช้เขี่ย แทงหรือพลิกศพในขณะที่ทำการเผา โดยเฉพาะไม้ที่ใช้กับศพที่เผาในวันอังคารและวันศุกร์ ที่เชื่อว่าจะมีความเฮี้ยนเป็นอย่างมาก แล้วนำคลั่นที่เกาะอยู่ตามต้นพุทราที่มีปลายกิ่งชี้ไปทางทิศตะวันออกมาแปะติดกับโครง จากนั้นนำเอาทองคำเปลวที่ปิดหน้าศพคนตายมาปิดทับคลั่นอีกชั้นหนึ่ง นำตะกรุดมาเสียบระหว่างอกกับคอ แล้วนำคลั่นมาปิดทับอีกชั้นให้ทั่ว ปิดท้ายด้วยการเสกคาถากำกับควายธนู นอกจากนี้ยังมีวัสดุอื่นๆอีกมากมาย เช่น สารโลหะอาถรรพ์ ตะปูโลงศพเจ็ดป่าช้า และอื่นๆอีกมากมาย ขึ้นอยู่กับความเชื่อในตอนนั้น ตอนปลุกเสกควายธนูก็จะมีคาถาด้วยนะครับ คาถาที่ใช้ในการปลุกเสกควายธนู สำหรับคาถาที่ใช้ในการปลุกเสกควายธนูนั้น มักจะมีบริกรรมคาถากำกับดังต่อไปนี้ โอมปู่เจ้าสมิงไพร ปู่เจ้ากำแหงให้กูมาทำควาย เชิญพระอิศวรมาเป็นตาซ้าย เชิญพระอาทิตย์มาเป็นตาขวา เชิญพระนารายณ์มาเป็นเขา เชิญพระอินทร์เจ้าเข้ามาเป็นหาง เชิญพระพุทธคีเนศ พระพุทธคีนาย มาเป็นสีข้างทั้งสอง เชิญพระจตุโลกบาลทั้งสี่มาเป็นสีเท้า เชิญฝูงผีทั้งหลายเข้ามาเป็นไส้พุง นำมาสถิติ อันนี้ก็เป็นข้อความที่ใช้ท่องบริกรรมคาถาในการปลุกเสกนะครับ อ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ จริงๆแล้วมันก็ยังมีบทอื่นๆอีกเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองศึกษากันดูนะครับ นอกจากคาถาที่ใช้ในการปลุกเสกควายธนูแล้ว บนร่างกายของควายธนู วัวธนู ก็จำเป็นที่จะต้องทำการสลักยันต์ลงไปด้วย ควายธนูที่ปลุกเสกกันมาจะมีหลายขนาด ควายธนูขนาดเท่ารูปปั้น มีจุดเด่นในเรื่องของการช่วยเฝ้าบ้านเรือน ช่วยปกป้องบ้านเรือน และผู้อยู่อาศัยให้ปลอดภัยจากอันตราย ส่งเสริมการค้าขายให้ดียิ่งขึ้น และไม่มีผลกระทบกับกุมารทอง ทำให้สามารถวางไว้ในหิ้งเดียวกันได้อีกด้วย ควายธนูขนาดพกพา เป็นควายธนูขนาดเล็กที่เหมาะในการพกพาไปนอกสถานที่ สามารถใช้ช่วยคุ้มครองภัยจากมนต์ดำ คุณไสย ของเสนียดจันไร รวมไปถึงปกป้องเจ้าของจากภูตผี ปีศาจที่จะเข้ามาทำอันตรายต่อผู้เป็นเจ้าของ ในการพาควายธนูเข้าบ้านในครั้งแรก มีหลายขั้นตอนที่จำเป็นมาก เพื่อให้เจ้าที่ เจ้าทาง เปิดทางให้นำควายธนูเข้าบ้านได้อย่างสะดวกดังต่อไปนี้ จุดธูปบอกกล่าวพระบนหิ้งและเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อเป็นการขออนุญาตให้นำควายธนูเข้ามารักษาบ้าน เมื่อนำควายธนูเข้ามาในบ้านวันแรก ให้ทำการตั้งชื่อ ให้จุดธูป4ดอก แนะนำควายธนูให้รู้จักควายธนูตัวเดิมก่อนหน้า หรือกุมารทองเพื่อช่วยกันดูแลบ้านเรือน ไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน การเซ่นไหว้ควายธนูจะมีอยู่2ประเภท ควายธนูสายเทพ เป็นควายธนูที่ทำการปลุกเสกมาจากวัตถุดิบที่ปลอดอาถรรพ์ ควายธนูประเภทนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องทำการเซ่นไหว้ด้วยหญ้าหรือฟาง แต่เซ่นไหว้ด้วยน้ำเปล่า และหมั่นอุทิศส่วนกุศลให้กับควายธนู ส่วนอีกประเภทหนึ่ง ควายธนูสายอาถรรพ์ ควายธนูประเภทนี้ต้องทำการเซ่นไหว้ด้วยหญ้าและน้ำสม่ำเสมอ อย่าให้ขาด ห้ามหลงลืมเป็นอันขาด ไม่อย่างนั้นควายธนูจะหวนคืนกลับมาทำร้ายเจ้าของได้ อย่างไรก็ตามควายธนูเป็นหุ่นพยนต์ประเภทหนึ่ง ซึ่งหุ่นพยนต์นั้นต้องทำการปลุกเสกคาถาจากผู้มีฤทธิ์อาคม ไม่เช่นนั้นก็จะไม่มีฤทธิ์ แต่เนื่องด้วยควายธนูเป็นหนึ่งในไสยศาสตร์ ถ้าปลุกเสกไม่ดี ระวังจะหันกลับมาทำร้ายเจ้าของได้นะครับ เอาล่ะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไปละครับ บ๊ายบาย